ร
สัวัสดีค่ะ
บ พบกับช่องบอสเก่ง Official นะครับ วันนี้หลาย ๆ คนขอมาว่าให้สัมภาษณ์เจาะลึกศิลปินแต่ละคน วันนี้ขอเริ่มต้นแบบเรียว ๆ เนาะแบบสบาย ๆ นะครับ วันว่างๆกับน้องน้ำหวานสุปรียานะครับเดี๋ยวให้น้องน้ำหวานแนะนำตัวเนาะ
ค่ะ
ชื่อจริงชื่อเล่นอายุเท่าไหร่มาจากจังหวัดไหนเป็นคนที่ไหนอะครับ
ชื่อน้ำหวาน สุปรียาค่ะ เป็นคนอำเภอเมืองยาง จังหวัดนครราชสีมา หลานย่าโมค่ะ
อา
อายุ
อายุเท่าไร
ย่างยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสามปี
อายุ ยี่สิบสาม ย่าง ยี่สิบสี่
ค่ะ
นะครับ ที่เห็นน้องอยู่บนเวทีนะครับ คราวเนี้ยเราจำได้ไหมว่าเราเริ่มร้องเพลงตั้งแต่ตอนไหน?
เริ่มร้องเพลงก็คือชอบ ชอบ ชอบมาตั้งแต่เด็กเลย
อืม
เริ่มจับไมค์อยู่ประมาณช่วง ปสาม แต่ว่าได้ขึ้นเวทีขึ้นฟ้อนขึ้นอะไรตั้งแต่อนุบาลสองเลยค่ะ
ป. สามอืม อืม ก็คือเหมือนว่าเราก็ถูกจับเป็นในโรงเรียนในเออ
ใช่ค่ะในโรงเรียนเลย
อืม แล้วประกวด เคยประกวดร้องเพลงไหม?
เคยประกวดร้องเพลงตอนประถม ประถมปลาย ร้องเพลงลูกกรุง
อื
ค่ะ
ม
ตอนม.ต้นก็ร้องเพลงลูกกรุง แล้วก็เพลงสากล
อ
ช่วงม.ปลายได้มาร้องเพลงสตริง
ืม อืม
ก็คือช่วงนั้นไม่ได้ ไม่ ไม่ได้แบบว่าจะมาทางหมอลำอะไรเลยนะคะ
อืม ก็คือประมาณว่าเน้นไปทางเพลงสตริงมากกว่าเพลงลูกกรุง
ใช่ ใช่ค่ะ
อย่างงี้เนาะ
อืม
เพลงแรกที่ประกวดจำได้ไหม?
เพลงแรกที่ประกวดก็คือเพลง เพลงลูกกรุง เป็นเพลงสนามอารมณ์ แล้วก็จำเลยรัก
อืม อ่า ลองสักท่อนหนึ่งซิ สนามอารมณ์
อย่าเห็นฉันเป็นสนามอารมณ์ หลอกชิดหลอกเชยหลอกชื่นหลอกชม หลอกฉันจนตรมใจตาย ฉันกลัวเหลือเกิน กลัวรักจะต้องร้องไห้ กลัวรักจะต้องมองไม่ กลัวรักจะกลายชอกช้ำ
อา
ประมาณนี้ค่ะ
อันนี้คือเพลงที่ประกวดครั้งแรก
เพลงแรกใช่ค่ะ
อืมได้ที่เท่าไร?
มัน <laughs> รอบแรก
<chuckles>
รอบแรกไม่ได้เข้ารอบค่ะทุกคน ไม่ได้เข้ารอบค่ะ
อืม ไม่ได้เข้ารอบ อืม ตกรอบนั่นเอง <chuckles> อา
<laughs> ตกรอบนั่นแหละ
แล้วคราวนี้ คราวเนี้ยเราผันตัวเข้ามาอยู่วงการหมอลำเนี่ยยังไง มีความคิดยังไง?
คือช่วงนั้นอยู่ประมาณม.มหก
อืม
กำลังจะจบมหกพอดี
อืม
ไลฟ์สดร้องเพลงอยู่บ้านค่ะพี่น้อง บัดนี้ เพื่อน เพื่อนในเฟซเนาะเขาเป็นหมอลำ
อืม
เป็นพี่ เอ่ยชื่อได้ใช่ไหมคะ
ได้ๆ
พี่บุ๋ม พี่บุ๋มแดนเซอร์ระเบียบวาทะศิลป์
อืม
ค่ะ แกเข้ามาเบิ่งในไลฟ์สด บัดนี้ คือช่วงนั้นเพิ่นว่านักร้องระเบียบมันนั่น มัน มัน มันบ่พอ
อืม
มันบ่พอ มันขาดขาดของผู้หญิงเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยติดต่อมาว่า อยากมาเป็นนักร้องหมอลำในวงใหญ่บ่
อืม
ตอนแรกก็คิดว่าเพิ่นเว้าเล่น
อือๆ
คิดว่าเพิ่นเว้าเล่นเนาะค่ะ บัดนี้ก็เลยเพิ่นก็เลยโทรจี้มาดู๋ดู๋ว่าตกลง ตกลงสิได้มาบ่จั่งซี้น่ะค่ะเพิ่นสิได้ล็อกเพลงนี้ไว้ให้
อืม
เพราะว่า เพลงนี้ตอนแรกเป็นพี่ลูกกอล์ฟร้องแล้วพี่ลูกกอล์ฟไม่ได้ร้อง
อืม ลูกกอล์ฟ อุทุมพร
ใช่ค่ะ พี่ลูกกอล์ฟอุทุมพร
อืม
มันเป็นเพลงผู้สาวมักม่วนของระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ
อืม
ก็คือได้ไปกลางคันเลย ไปกลางคันเลย จบพอดีสอบเสร็จบ่ได้รับวุฒิบ่ได้รับอิหยังค่ะฟ้าวไปขี่มอไซค์ไปอั่นขอนแก่นพี่น้อง
อืม
ไปบ้านพักเขาเจ้า พี่บุ๋มก็รอรับ
อืม
คือตอนนั้นไปเสร็จใหม่ๆก็ไปเห็นพี่แมนกับพี่เก่ง
อืม
พี่แมนบอกว่าลืมของอะไรนี่แหละ ก็คือได้ไปเจอแกพอดีนะคะ ไปไปพ้ออยู่บ้านพัก
แต่ตอนนั้นยังไม่รู้จักกันเลยนะ
ยังไม่รู้จักกันเลยค่ะ
เออ
เห็นพี่แมนกับพี่เก่งลงรถมาว่ามาเอาของนี่แหละ
อืม
หนูก็เลยได้ถามว่าแม่นบ้านพักระเบียบวาทะศิลป์บ่จ้า
อืม
เพิ่นก็เลยว่าแม่นครับ อั่นมาหยังน้อมาอั่นเพิ่นกำลังสิไปงานนั่นล่ะเพิ่นก็เลยถามว่ามาหยังน้อก็เลยว่าเขาเจ้าติดต่อมาว่าอั่นแดนแดนในวงติดต่อมาว่าอยากให้มาร้องเพลงให้ฟัง
อืม
มาร้องเพลงในวงอิหยังจั่งซี้บัดนี้ก็เลยได้เข้าไปในบ้านพักเขาเจ้า พี่บุ๋มรอรออยู่ในบ้านพักค่ะ
อืม
ก็เลยได้ได้ย่างเข้าไปก็เลยได้ขึ้นรถนำเพิ่นจอดรถมอไซค์ไว้บ้านพัก ขึ้นรถไปกับเขาเจ้าไปเล่นวันแรกก็คือเล่นอยู่ที่บ้านพี่นกพงศกร
อืม
จำได้ เล่นที่บ้านพี่นกพงศกรก็คือขึ้นขึ้นรถไปกับแก คือวันแรกพ่อเอ๊ะยังไม่ได้ให้ขึ้นนะคะ ยังบ่ทันได้ให้ขึ้น ก็คือให้ไปเบิ่งไปเบิ่งหน้างานก่อนเพราะว่าบ่เคยผ่านอิหยังแบบนี้มา
อืม ครั้งแรกของเราเนาะอืม
แม่นค่ะ ก็เลยไปยืนดู ไปยืนเบิ่งเขาเจ้าอยู่ข้างเวทีพี่น้อง
อืม
ยืนเบิ่งเขาเต้น ยืนเบิ่งเขาร้อง ยืนเบิ่งเขาเล่น ก็เลยว่า มันคือเป็นตายากแท้น้อจั่งซี้นะค่ะ
อืม
คือเป็นตายากแท้เราสิเฮ็ดได้บ่อิหยังประมาณนี้
อืม
พ่อก็เลยว่า ลองลงไปนั่งแต่งหน้าให้พ่อเบิ่งแหน่
อืม
ไปนั่งแต่งหน้าให้เบิ่งแหน่แล้วก็ให้ไปร้องเพลงให้ฟังแหน่จั่งซี้นะคะ
อืม
หนูก็เลยเปิดคลิป เปิดคลิปแล้วก็เว้าประวัตินี่ล่ะว่าจั่งซั้นจั่งซี้ ก็เลยเปิดคลิปเจ้าของร้องเพลงให้ให้พ่อเอฟัง พ่อเอก็เลยว่าเออแก้วเสียงก็แก้วเสียงโอเคอยู่อิหยังประมาณนี้ค่ะ มาหัดเอาจักนิดจักหน่อยก็สิได้อยู่ดอกเลาเลยว่าจั่งซี้
อืม
บัดนี้ ก็ก็ได้ขึ้น พอได้ขึ้นปุ๊บ มื้อแรกที่ได้ขึ้นร้องพี่น้องบ่รู้อิหยังบ่ได้ไปถามอิหยังไผฟ้าวแต่งตัวบ่ทัน แต่งตัวบ่ทันบัดนี้อั่นฟ้าวแล่นขึ้นไปบ่ได้ไปไหว้ไม่ได้ไม่ได้ไปไหว้ว่าอั่นคืออิหยังฮ้านพระแหมค่ะบ่ได้ไปไหว้ฮ้านพระฮอดเพลงเจ้าของขึ้นพี่น้องไฟเวทีดับพึบเบิดเลย
อืม อือๆ ๆ อืม
พี่แม็ก พี่แม็กพิธีกรปากหวานก็เลยฟ้าวแล่นมาหาหนูว่าได้ไปไหว้พระบ่หนูก็เลยว่าบ่ได้ไหว้พี่ก็เลยว่าจั่งซี้ก็เลยบอกแกว่าไปตรงๆว่าบ่ได้ไหว้พี่หนูฟ้าวแล่นขึ้นมาเลยเลาก็เลยฟ้าวลากหนูมาอั่นมานั่งไหว้พระมาขอ
อืม อืม มาจุดธูป
แม่นค่ะ จุดธูปขอ
อืม
พอจุดธูปขอปุ๊บไฟไฟก็เลยขึ้น ก็เลยได้แล่นขึ้นอั่นเวทีร้องเพลงอั่นผู้สาวมักม่วนใหม่
อืม
ก็เลยได้จบ จบไป มื้อแรกผ่านไปนี่ตื่นเต้นคักพี่น้อง เสียงสั่น เสียงสั่นยังคุมโทนเสียงบ่อยู่คนหลายเนาะ
อืม
คนมันหลายแรงนั่นล่ะค่ะ บัดนี้ก็ได้ได้เล่นได้ร้องไปก็เริ่มเริ่มพัฒนาเริ่มหยังไปเต้นไปพร้อม
อืม
ร้องไปนำแล้วก็ขึ้นฉากนำอั่น ขึ้นฉากนำอั่นพี่แต้ว
อืม
พี่แต้วสุกัญญาแม่นค่ะได้ขึ้นฉากนำเขาเจ้าไปเต้ยนำเพิ่น
อืม อืม
บัดนี้มันมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าทาง ทางปัญหาครอบครัวเนาะค่ะ
อืม
ครอบครัวมี มีปัญหาหลายหลายอย่างก็เลยได้ลงมา
อืม
ไปอยู่ได้สี่
ก็
ไปอยู่ได้สี่เดือน
แสดงว่าไม่ ไม่ได้อยู่จนจบฤดูกาล
ไม่ได้อยู่ ไปกลางคัน แล้วก็บ่ได้อยู่จนจบฤดูกาลค่ะพี่น้อง
อื
ไปได้แค่สี่เดือนแล้วก็ได้มาบ้าน
ม อืม ก็คือ
ก็ได้ แม่น
อืม
ได้มารับงานแถวบ้าน มาร้องรถหอกรถแห่คือจั่งพี่น้องรู้รู้กันน่ะค่ะ มา คืองานอิหยังรับเบิด
อืม
ว่าแต่มันได้ใช้เสียง เพราะว่าเจ้าของมักทางนี้
อืม
ร้องรถแห่ งานคอม งานอิเล็กโทน งานซุอย่างค่ะพี่น้อง
ได้ข่าวว่าแบบว่าตอนที่มาสมัครขวัญใจแฟนนี่ อ่า เข เห็นว่าร้อง อืม กลอนประยุกต์ได้ด้วย
ค่ะ เคยเรียนรำมา
อ
เคยเรียนืรำกลอนประยุกต์มา
ม
แต่ว่าก็ยังไม่เคยรำ
อืม
ยัง ยังไม่เคยรำค่ะ
ยังไม่เคยเอาไปรับงานถูกไหม
แม่นค่ะ
ก็คือ ก็คือเหมือน เหมือน เหมือนน้องก็เรียนมา
ใช่ค่ะ
นะ อืม
เคยเรียนมา แล้วทีนี้ พอพี่แมนลง รู้ข่าวว่าอ้าย อ้ายเลาลงจากระเบียบ
อืม ช่วง ช่วงที่ ช่วงที่จะตั้งวงเองเนาะ
แม่นค่ะ ลง ลงจากระเบียบว่าสิมาเฮ็ดวงเจ้าของเอง
อืม
ก็เลยเว้า เว้ากันว่าเราสิไปจั่งใดดีน้อจั่งซี้เนาะค่ะ
อืม
สิไปช่วยอ้ายบ่ เพราะว่าตอนแรกบ่ได้รู้จักกันโดยส่วนตัวเลยค่ะรู้จักเลาก็มื้อ
อืม
มื้อนั้นล่ะ
อืม
ก็เลยคิดว่า เออ เลา เลาเป็นตา friendly เลาเป็นตาน่ารัก ก็คือแบบว่าพ้อ พ้ออยู่ในระเบียบ อยู่ในวงระเบียบ คือเลาเป็นคนบ้านบ้าน อ้ายเลาเป็นคนบ้านบ้าน
อืม
บ่ได้ถือตัวอิหยัง กินข้าวกินนั่นกินนี่กับเด็กน้อยกับ
อืม อืมจริงๆจริง
คนในวงได้จั่งซี้น่ะค่ะ
ๆ ตอนที่น้ำหวานอยู่ อยู่กับระเบียบกับพี่แมนก็ไม่ได้สนิทกันเนาะ
ไม่รู้ หนูน่ะรู้จักแกอยู่แต่ว่าแก
ไม่ได้คุยกันอืม
แกอาจจะไม่ได้รู้จักหนูอะไรขนาดนั้น
อืม อืมตอนนั้น
แม่น ก็เลยคิดว่า ถ้างั้นถ้าบ่ไปช่วยอ้ายก็คืนไประเบียบหาพ่อเอซะจั่งซี้นะค่ะ
อืม
ช่วงนั้นพ่อเอก็แบบว่า รำเป็นแล้วคือบ่คืนมาหาพ่อน้อ อิหยังจั่งซี้นะ เลารู้ข่าวว่าหนูเคยเรียนรำประยุกต์อิหยังประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม
ก็เลยว่า คิดไปคิดมาก็เลยว่า อืม มาช่วย มาลองมาช่วยอ้ายเบิ่ง เพราะว่าปีแรก ปีแรกลองมาช่วยอ้ายเบิ่ง บัดนี้พอมาฮอดก็มาช่วงที่เขาเจ้าแจกกลอนลำเบิดแล้วเนาะค่ะ ปีที่แล้วเนาะ
อืม
ก็เลยบ่ได้ บ่ได้รำบ่ได้หยัง
อืม
ก็เลยได้มา มาปุ๊บ สมัคร สมัครเป็นศิลปิน
อืม
แต่ว่าแดนซ์ขาด แดนซ์ไม่ครบ แดนซ์มันน้อย
อืม
ก็เลยได้ขึ้นเต้นขึ้นร้อง คือจั่งระเบียบเลยค่ะ ขึ้นเต้น ขึ้นร้อง แล้วก็ขึ้นฉาก
อืม
ขึ้นฉากกับพี่นางเอกเหมือนเดิม พี่ปีใหม่เขมิกา
อืม อืม
ได้ขึ้นเต้ยนำเขาเจ้า แม่นค่ะ
ใช่ แล้วก็ ก็หลาย ๆ คนก็อาจจะรู้จักน้องน้ำหวานก็คือเริ่มรู้จักตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ
แม่น ใช่ค่ะ
ใช่ แล้วก็จนว่าเกิดเหตุการณ์คือยุบวง
แม่น
เออ ตอนนั้นรู้สึกยังไงที่แบบ เฮ้ย พี่แมนประกาศยุบวง
โอ๊ย พี่เก่ง ตอนที่ประกาศยุบวงก็คือแบบ ถามว่า
ใจหายเนาะ อืม
ใจหายบ่ มัน มันบ่ได้คิดว่าเฮ็ดปีแรกมันสิยุบวงเร็วปานนี้เนาะค่ะ
อืม อืม
พอเลาเว้าว่า อั่น อ้ายเมื่อยเนาะ อ้ายเมื่อย
อืม
อ้าย อ้ายคือสิบ่ได้ไปต่อแล้วล่ะ พอเลาเว้าคำนี้ขึ้นปุ๊บ จักว่าน้ำตา จักว่าอิหยังพี่น้องไหลออกมา เทิงตาเหลือโตนอ้าย เทิงแบบว่าเป็นห่วงเลาว่าคันเลาบ่ไปต่อเลาสิไปจั่งใด ไปจั่งใดมาจั่งใดจั่งซี้น่ะค่ะ คือช่วงนั้นแบบเลาก็คิดยากหลายอย่างเนาะค่ะพี่น้อง ก็เข้าใจ ก็เข้าใจอ้ายอยู่ คือทุกอย่าง พอเลาเว้าปุ๊บ ทุกคนก็แบบว่าไม่อยากไปเนาะ ทุกคนในสมาชิกใน อั่น วงหมอลำปีว่างหั้นไม่มีใครอยาก อยากไปจากหมอลำขวัญใจแฟนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเลือกได้เขาก็อยากให้ไปต่อล่ะเนาะค่ะพี่น้อง ก็คือจั่งหนู ถามว่ามีโอกาสเข้ามาหลายบ่ มีค่ะ มี
อืม
แต่ว่าตอบทุกคนไปว่ารอคำตอบจากอ้าย รู้อยู่ว่าในใจเลา เลายังลังเลอยู่ เบิ่ง เบิ่งออกอยู่ว่าเลาก็เทิงอยากไปต่อ เทิงบ่อยากไปต่อจั่งซี้แหมค่ะ ก็เลย
อืม
ก็เลยว่า ขอ ขอให้ไปต่อซะ พากันพูดกันเนาะพี่เก่งเนาะ
อืม
ไปต่อโลด ไปต่อซะ มีส่ำใดเอาส่ำนั้น เราไปน้อยน้อยก็ได้
คือคือคุยกันว่า ไปต่อแต่ไปแบบมินิเนาะอืม <chuckles>
แม่นค่ะบ่ได้ว่าสิไปแบบ
เออ
เหมือนทุกคนเห็นทุกวันนี้นะคะ บ่ได้ว่าสิไปใหญ่ปานนี้เลย
<chuckles> แม่น
ก็คือทุกอย่างเหมือนปีที่แล้วหมดเลย
ใช่
บ่ได้คิดว่าสิไปใหญ่ปานนี้ แม่นค่ะ
อืม จะไปกันแบบว่านักร้อง สี่ห้า คน อย่างเงี้ย ไปแบบ
ใช่
มินิคอนเสิร์ต อย่างเงี้ยครับ
เหมือนคือจั่งว่าเหลือเท่าใดเราไปเท่านั้นจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง
อืม
เรา เรามีกันส่ำใดเราไปส่ำนั้นก่อนจั่งซี้น่ะค่ะ
อืม นี่นะครับก็คือพูดถึงว่าหลาย
แม่น
ๆ คนก็ เก่งก็ต้องบอกตรงนี้ว่า จริง ๆ หลาย ๆ คนน่ะไม่ได้อยาก อยาก อยากที่จะไปวงอื่นเนาะ
แม่นแม่นค่ะ
เออ แต่ว่าด้วย ด้วยความที่ตอนนั้นน่ะ คือเราตัดสินใจที่จะประกาศยุบวง เพราะว่ามันหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็คือเราก็ไม่อยากแบกรับ อ่า
อือฮึ
ภาระในเรอะ ในเรื่องของตัวเองด้วย คนอื่นด้วย อย่างเงี้ยครับ ไม่อยากปิดกั้นโอกาสน้อง ๆ ด้วย ก็เลยว่าจำเป็นที่ตอนนั้นคือต้องประกาศไปก่อน พอสักพักหนึ่งใหญ่ ๆ หนึ่ง คือได้กลับไปทบทวนต่าง ๆ ก็ค่อยถึงจะมาประกาศว่าเราไปต่อ
ค่ะ
อา โอเคนะครับ ผ่านเรื่อง drama ไปแล้ว ต่อไปมาเริ่มที่ขวัญใจแฟนปี สอง คราวเนี้ยน้ำหวานก็เลยได้รับบทบาทเป็นนางเอก
แม่น
คู่กับพี่แมนใช่
ท้าทายมาก <chuckles>
อา เป็นยังไงบ้าง?
ตอนแรกไม่คิด บ่ได้คิดว่าสิได้มา
อืม
ได้รับบทบาทใหญ่ปานนี้เดะค่ะพี่น้อง
อืม
บ่ได้คิดว่าเจ้าของสิได้มาแบบ ป๊าด ได้มาขึ้นลำคู่อ้ายแมนปานนี้
อืม
ผลกระทบสิเป็นจั่งใดน้อ ผลดีมันสิมีบ่
อืม
อิหยังจั่งซี้นะค่ะ แบบว่า
อืม
ตื่นเต้น ตื่นเต้นแรงค่ะพี่น้อง
อืม
เฮ็ดการบ้านนี่ก็คือแบบว่าเทิงอ้าย อ้ายเลาก็เค้นแหน่
อืม
จั่งซั้นจั่งซี้แหน่ คือจั่งว่าล่ะเนาะค่ะ คันบ่อันนั้นมันก็บ่ได้เนาะ
อืม
ก็คือแบบว่า เราก็ได้รับโอกาสมาแล้วมันก็ต้องเฮ็ดให้เต็มที่เนาะค่ะพี่น้อง
อืม
ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดคือว่าค่ะ
ใช่ อืม
ไม่ฝึกก็ไม่ได้
อืม นั่นแหละ ก็คือถามว่าน้องก็โดนกระแสหลาย ๆ อย่าง อะไรเงี้ยก็
ใช่ค่ะ
ก็คือ ก็คือ เขาเรียกว่ามันก็เป็น เป็น <tsk> เป็นประสบการณ์เนาะ ที่อืมนั่นแหละแต่ว่าก็คือได้รับตรงนี้
ประสบการณ์ค่ะแม่น <chuckles>
ถามว่าหลาย ๆ คนน่ะก็จะมองว่าพี่แมนน่ะรำ เขารำมา สิบ สิบห้า ปีเนาะ สิบห้า ปีกับ กับน้องที่เพิ่งรำปีแรกนะครับ ก็ ก็ฝากไว้ด้วยว่า
ค่ะ
ทุกคนก็คือต้อง <tsk> ต้องมีจุดเริ่มต้นของตัวเอง แต่ถ้าเราไม่หัดน้องในวันนี้ วันหน้าน้องก็ไม่เป็นครับ
ค่ะ
เนาะ ถามว่าเราจะเอานางเอกเบอร์ เราจะไปหานางเอกเก่า หรือนางเอกคนที่มีประสบการณ์มารำคู่ ถ้าถามว่าเราเอา เราเอาแต่คนที่มีประสบการณ์น่ะ แล้วเมื่อไหร่คนใหม่ ๆ จะได้เกิด ถูกไหมแล้วเมื่อไหร่เด็กใหม่
อืมค่ะ
ๆ จะได้เกิดได้รำ อย่างเงี้ยครับ ต้องคิด ต้อง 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 ต้องฝากนะครับ ฝากพี่ ๆ น้อง ๆ เอฟ ซี แม่ ๆ นะครับ ก็คือถามว่าเราเปิดโอกาส ก็คืออยากให้มองขวัญใจแฟนอะเปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับ ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่แต่น้ำหวาน คนอื่นก็ได้รำเนาะ คนอื่นไม่ว่าอืม
ใช่ค่ะได้รำ
ไม่ว่าน้องน้ำฝน น้องปอน น้องบาส
น้องกิ่งฟ้า
พวกเนี้ยกิ่งฟ้าเนี่ยได้รำหมดเลย เราต้องหัดเด็กใหม่ ๆ นะครับ เพื่อให้เขามีประสบการณ์ แต่ถ้าเราเอาแต่คนแบบว่าคนเป็นมาแล้วมารำ อย่างเงี้ยครับ แล้วตัว ตัวเก่งมองว่า แล้วเด็กใหม่ ๆ เนี่ยเขาก็จะไม่ ไม่ได้รับโอกาส ก็จะไม่ได้ฝึกฝน อย่างงี้ครับอืม
ใช่ค่ะ
เนาะ คนเรามัน มัน เขาเรียกว่าคนเรามัน มัน มันอาจจะเก่ง เก่งคนละด้านกัน อย่างเงี้ยครับ แต่ว่าถามว่าเราก็ดูความตั้งใจดูความพยายามนะครับ ก็แต่ถามว่าจากที่ดูมาจนถึง ณ วันนี้เนาะ ก็ ก็ดีขึ้นใน ใน ใน ในด้านการรำ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับ ดี ดีดีขึ้น ดีขึ้นนะครับ ก็ค่อยปรับค่อยขัดเกลาไปเรื่อย ๆ นะครับ ส่วน ส่วนเรื่อง อ่า หน้าเวที entertain เงี้ย เราไม่ห่วงอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเป็นตัวสายรถแห่เนาะ
แม่นค่ะ <chuckles>
สาย entertain อะไรเงี้ย
เอนเทอร์เทน
หลาย ๆ คนเนาะ เดี๋ยวเก่งจะขอ คือหลาย ๆ คนน่ะ อันนี้ อันนี้คือเป็น เป็นช่อง เป็นช่อง เป็นช่องของเก่งเนาะ ก็คือจะพูดคุยแบบสบาย ๆ นะครับ แล้วก็คอมเมนต์อะไรคอมเมนต์มาใต้ยูทูบได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีคำถามอะไร topic อะไรเงี้ย เดี๋ยวจะมาถามน้อง ๆ ในวง วันนี้ขอเริ่มต้นที่น้ำหวานก่อนนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก็หลาย ๆ คลิปเดี๋ยวจะไปวนไปน้อง ๆ หลาย ๆ คนนะครับ ก็คือเก่งอยากจะบอกว่าอย่าง อ่า อย่างน้องเนี่ยจะเก่งในด้านของ entertain หน้าเวที เรื่องเพลงวาไรตี้ หรือเพลงต่าง
ค่ะ
ๆ เนี่ยน้องเขาจะเก่งจำจำเพลงได้เร็ว
แม่น
แต่เรื่องของกลอนรำเนี่ยก็ยังจะต้องฝึกขัดเกลาอยู่นะครับ
<chuckles>
เหมือน เหมือนบางคนเนี่ย อย่างพี่แมนเนี่ย พี่แมนเขาก็จะเก่งในด้านของรำของบทเข้าถึงบทบาทบทโศกรำ แต่ถามว่าการ entertain เนี่ยก็ไม่ได้ว่าสู้น้ำหวาน ก็ต้อง ก็ต้องฝึกเหมือนกัน เพราะว่าพี่แมนก็ ก็คือเขาจะเป็นหมอลำสคริปต์เนาะ หมอลำหมู่อะไรเงี้ย
แม่นค่ะ
หน้าเวทีเนี่ยก็จะยังเอาไม่อยู่เท่าไหร่เงี้ยครับ คือพอเราได้มาเจอกันนะครับ ก็เหมือนแบบมันประมาณว่าให้มัน balance กันเนาะ แต่คนนี้ คนนี้ คนนี้เก่งด้านนี้ คนนี้เก่งด้านนี้ อย่างเงี้ยครับ
ต้องจูน ต้องจูนเข้าหากัน
ใช่ เนาะ นี่แหละ อันนี้ก็คือ ก็ฝากน้องน้ำหวานสุปรียานะครับ นี่
ฝากด้วยนะคะ ฝากไว้เป็นแรงเชียร์แรงใจแหน่เด้อค่ะพี่น้อง
เออ
ผิดพลาดจั่งใดก็สามารถแนะนำติชมกันมาได้เลยค่ะ
อืม อืม นี่นะครับ อ่ะ ฝากช่องทางการติดต่อหน่อย
ช่องทางการติดต่อนะคะ เฟซบุ๊กภาษาไทย น้ำหวานสุปรียา แล้วก็น้ำหวานสุปรียาแฟนเพจค่ะ
อื ม นี่นะครับ ก็ฝากน้องด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินนะครับ ในวงขวัญใจแฟนปีสองนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ฝากให้กำลังใจน้องด้วยนะครับ นี่ก็มันจะมีคำถามอะไรอีกอีกไหม เดี๋ยวค่อยไปไปคลิปหน้าแล้วกันเนาะ ตอนนี้มัน สิบห้าสิบหก นาทีละเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นแบบว่า
ได้ค่ะ
อ่า ใครอยากรู้อะไรเม้นต์มาดีกว่าเนาะ ถามกันเข้ามาดีกว่าว่าอยากให้ไปถามใคร
ใช่
อยากถามเรื่องอะไร อะไรอย่างนี้เนาะ ก็ฝากนะครับ น้องน้ำหวานสุปรียานะครับ ก็คือดูแลช่วยกันเนาะ มีงงมีงานก็สามารถเรียกใช้น้องได้นะครับ เรียก เอ่อ จุดธูปเรียกวิญญาณได้
<laughs> จุดธูปมาได้นะคะทุกคน
<laughs> เออ นี่นะครับ
<chuckles>
อันนี้ก็จะอา อายุ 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 ยี่สิบสาม เองทุกคน อืม ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะเออ
อ๋อ
อายุ ยี่สิบสาม เอง
ขอบคุณค่ะ
อืม นั่นแหละ ก็คืออยากฝากนะครับ ขวัญใจแฟนปีสองด้วย เราไปแบบ คือพูดง่ายๆว่ามีงบเท่าไหร่ก็ติดต่อโทรหาได้
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็คือไปได้ทุกรูปแบบ ปีนี้เรารับทั้ง เอ่อ รถแห่เนาะ
รถแห่ มินิคอนเสิร์ต
มินิคอนเสิร์ต
วงใหญ่ วงเต็มค่ะ
แล้วก็มีแบบรับเชิญก็รับเนาะ
ใช่ค่ะ รับเชิญ รับเชิญ
อืม
รับเชิญปีนี้คือได้ไปเยอะมากเนาะพี่เก่งเนาะ
ใช่ รับเชิญ รับ รับทุกรูปแบบเลยครับปีนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ฝากด้วยนะครับสำหรับสปอนเซอร์ ถ้าอยากติดต่อเข้ามานะครับ ใครสปอนเซอร์ที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับอยากติดต่อหมอลำขวัญใจแฟน
ค่ะ
อยากเป็นสปอนเซอร์ก็โทรเข้ามาคุยกันได้
ค่ะ
นะครับ โอเค เดี๋ยวนี้ปิดคลิป เดี๋ยวให้น้องน้ำหวาน เอ่อ ร้องเพลงสักท่อนหนึ่งปิดคลิปแล้วกัน เอาเป็นเพลง เพลงอันไหนที่เราประทับใจที่สุดดีกว่าอะ ตั้งแต่ที่เราร้องมาคือเพลงนี้มันแบบ เออ ชอบอะ ชอบคือ นั่นแหละ เออ อ่ะ <laughs> ให้น้องปิดคลิปด้วยเพลงดีกว่าอะ
ประทับใจที่สุดเหรอคะ แสงตะเว็นจ้า น้องยืนกลั้นน้ำตาหลบเงา รับมื้อใหม่สุดเหงา ฮักเฮาบ่คือเก่าแล้ว อ้ายควงเขามา ยืนแอคท่าถ่ายรูปหวานแหวว น้องลอยเบิดใจ ย้านบ่เหลือแนว เหมือนอ้ายนัดมา พาแต้มบอกลาห่างกัน
นี่เป็นเพลงที่กำลังอยู่ในกระแสตอนนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย